ค่ะ สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีธนูประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่นนะคะ แลดูแบบ ใจกว้างใจดีนะคะ มี passion เป็นผู้ชายแลดูอบอุ่นนะคะ แบบจากไพ่ The King of Wands นะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะก็จะมีโอกาสดีๆเนี่ยเข้ามานะคะ ให้กับเจ้าชะตาเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ได้ริเริ่ม แล้วก็งานเนี่ยก็ค่อนข้างจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีแบบ ความอุดมสมบูรณ์เต็มพร้อมเลยนะคะ แต่เจ้าชะตามักมองในเรื่องที่ล้มเหลวไปแล้วนะคะ โฟกัสผิดจุดนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นเป็นการโฟกัสผิดจุดแล้วกันเนาะ จริงๆอ่ะถ้วยอีกสองใบยังไม่ล้มเลยนะคะ แบบเราไปโฟกัสสามถ้วย แล้วก็เลยเกิดความขัดแย้งนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบกลัวหวาดกลัวในจิตใจนะคะ คือแบบอาจจะมี การขัดแย้งกันกับ งานหรือตัวเองก็ได้นะคะ เออมีความรู้สึกเอ่อกลัว กลัวว่าสิ่งที่จะทำในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ เอ่อมันจะแบบไปถึงข้างหน้าได้หรือเปล่านะคะ จริงๆก็คือมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะคะ ค่อนข้างสูง แต่ว่าเราเนี่ยแค่โฟกัสผิดจุด แล้วก็เราแบบคิดกังวลไปมากนะคะ เพราะว่า Ace of Swords บอกว่าแบบเฮ้ยมันชนะอยู่แล้ว คุณฟันฝ่าอุปสรรคได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆเนี่ยคุณไปต่อได้นะคะ มีทั้ง Hierophant Justice นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยจะให้ความยุติธรรมกับคุณค่ะ คุณไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวเชียวนะคะ คือแบบขอแค่คุณแบบหลุดออกมาจากอิทธิพลของ The Moon ให้ได้นะคะ หลุดออกจากการโฟกัสผิดจุด โฟกัสเรื่องที่แบบล้มเหลวไปแล้ว หรือผิดพลาดไปแล้ว เราไม่ต้องโฟกัสค่ะ เรามาโฟกัสไอ้ส่วนที่เหลือนะคะ แล้วเราก็เราก็จะเห็นว่าเราเป็นผู้ชายเก้าถ้วยนะคะ แบบสวยรวยมีเสน่ห์นะคะ แบบ rich rich แลดูแบบเจ้าชู้ด้วยนะคะ <laughs> มี มีคนรายล้อมนะคะ ค่ะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะ มีความวิตกกังวล ว้าวุ่นใจนะคะ เอออาจคู่เราอาจจะแบบแลดูเจ้าชู้หรือเปล่าหรือตัวเรานะ <laughs> เป็นคนเจ้าชู้นะคะ ก็เลยทำให้แบบมีปากเสียงกันได้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ แบบไม่ลงรอยกันนะคะเนาะค่ะ ก็อาจจะได้มีเรื่องราวของการพูดคุยกันระหว่างถ้าหากเป็นคนมีคู่เราก็อาจจะได้พูดคุยเรื่องของอ้าวเรามาตกลงกันซิไม่ควรทำแบบนี้นะ ควรจะทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบให้ความเสมอภาคของกันและกันเนาะค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะ น่าจะมีแต่ความเครียดที่เจ้าชะตาอาจจะต้องดึงตัวเองออกมาให้อยู่ใน energy ที่เป็น โพสิทีฟ มองการไกลมองอนาคตไปข้างหน้า เรื่องของการเงินนะคะ ยังไม่โดดเด่นมากนะคะ แต่ว่าก็เริ่มมีความมั่นคงแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นมีมากมายนะคะ ก็ทำงานเน้นเรื่องของ การพูดการสื่อสารการทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของถ้ากับการเจรจาอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องของ ปะหรือแบบมีคนขัดแข้งขัดขาได้ค่ะเนาะอาจจะระวังนิดนึงเนาะอาจจะอย่าทำตัวโดดเด่นมากนะคะอาจจะสวยและรวยมากแล้วเขาอาจจะอิจฉาค่ะนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะค่ะแล้วก็ งานเกี่ยวกับ ทางด้านกฎหมายค่ะกฎหมายความยุติธรรมอะไรพวกนี้ค่ะได้เลยนะคะเดือนนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะการพูดคำพูดก็ได้นะคะเนาะหรือว่าจะเป็นแบบเรื่องของการเงินนะคะหรือธุรกิจส่วนตัวก็ได้การศึกษาก็ได้นะคะเนาะค่ะเน้นแค่ว่าต้องดึงตัวเองออกมาให้ได้จากอิทธิพลของ The Moon แล้วก็การโฟกัสผิดจุดค่ะ ค่ะก็เรื่องของการเดินทาง ถามว่าเดินทางได้ไหมก็ได้นะคะงานเกี่ยวกับการเดินทางได้ค่ะ หรือจะแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือจะเน้นเน้นเรื่องของงานที่อยู่นิ่งๆมากกว่านะคะเราจะเห็นว่าไพ่แบบค่อนข้างจะอยู่นิ่งนะคะเนาะเดือนนี้อาจจะไม่ได้โลดโผนเดินทางไปไหนมากนะคะอาจจะไม่ไม่ค่อยโดดเด่นมากค่ะงานอยู่กับที่ค่อนข้างจะโดดเด่นหรืองานออนไลน์นะคะค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ